นั่งรถไฟฟ้าไปเที่ยวแม่น้ำไรน์ค่ะ สภาพในรถนะคะ น่านั่งค่ะ นี่คือแม่น้ำไรน์นะคะ
โหเรือสวย
แม่น้ำไรน์ อ่าแม่น้ำไรน์ค่ะ น้ำพุกลางเมืองนะคะ น้ำพุกลางเมือง มุมสวยๆ ของเมืองค่ะ นะมุมสวยๆเยอะแยะเลยค่ะ ถนนช้อปปิ้งอาคารสวยๆ ศาลาว่าการเมืองนะคะ City Hall เป็นที่ทำการของผู้ว่าราชการค่ะ ตามภาษาบ้านเรา ไฟฟ้า เออ ที่ชาวเมืองเขาใช้กันนะคะ เรากำลัง แม่น้ำไรน์ส่วนที่ไหลผ่านเมืองบาเซิลนะคะ อันนี้ค่ะ แม่น้ำไรน์จะไหลผ่านหลายประเทศนะคะ อันนี้ส่วนที่ไหลผ่านสวิตตรงเมืองบาเซิลค่ะ เขาบอกว่า เป็นตึกเก่านะคะ อายุประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ปีค่ะ สภาพประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เรากำลังจะเดินไปโบสถ์ของเมืองบาเซลนะคะ นี่ก็เป็น ริมฝั่งบ้านเรือนริมฝั่งแม่น้ำไรน์ เอาละ เส้นทางที่เราจะเดินไปโบสถ์นะคะ ก็จะมีตึกสวยๆอย่างที่เห็นค่ะ อ่า โอเค ถ่ายตามเส้นทาง เดินไปโบสถ์นะคะ ใกล้ถึงโบสถ์แล้วค่ะ เห็นโบสถ์อยู่ข้างหน้าค่ะ แต่ก็พยายามจะ ถ่ายไม่เจอผู้คนนะคะ ก็เลยได้ถ่ายเป็น ได้เป็นช่วงสั้นๆค่ะ แต่โบสถ์จะอยู่ข้างหน้าค่ะ นี้ ตรงใกล้ๆโบสถ์เนี่ยค่ะ มันคึกคักนะคะ ผู้คนเยอะแยะเลยค่ะ หน้าโบสถ์นะคะ ท่านผู้ชม มีผู้คนเยอะแยะเลยค่ะ คิดว่าน่าจะมีเทศกาลอะไรสักอย่าง นี่เป็นโบสถ์ประจำเมืองนะคะ ของพี่เหรอ?